คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่าความเมตตาของคนเพียงหนึ่งคน สามารถสร้างเมืองทั้งเมืองสำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อนได้จริงๆ เขาคือบาบาอัมเตค่ะ นักกฎหมายหนุ่มชาว India ที่เกิดในครอบครัวร่ำรวย แต่ชีวิตเขาเปลี่ยนไป เมื่อวันหนึ่ง ได้เห็นชายที่ป่วยด้วยโรคเรื้อน นอนทรมานข้างถนน ไม่มีใครกล้าแตะต้อง มีเพียงเขาเท่านั้นที่ยื่นมือเข้าไปช่วยด้วยหัวใจ จากวันนั้นเขาอุทิศชีวิตเพื่อผู้ป่วยโรคเรื้อน ในปีคศ หนึ่งเก้าสี่เก้า เขาได้ก่อตั้งชุมชนเล็กๆ ที่มีชื่อว่า Anandwan ซึ่งแปลว่า ป่าแห่งความสุข บนพื้นดินแห้งแล้งที่รัฐ Maharashtra จากชุมชนเล็กๆ กลางป่าแห้งแล้งวันนี้ Anandwan ได้กลายเป็นเมืองแห่งความหวัง มีโรงเรียน โรงพยาบาล และโรงงานที่มีผู้คนร่วมแรงกันสร้างที่นั่น ผู้ซึ่งเคยเป็นผู้ป่วย กลับกลายเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่แก่ผู้อื่น ก่อนจากไปในปี สองพันแปด บาบาอัมเตได้กล่าวไว้ว่า ผมไม่ได้รักษาโรคเรื้อน ผมรักษาหัวใจของพวกเขา ซึ่งเรื่องราวนี้คือเครื่องยืนยันว่า ความเมตตาไม่ได้เปลี่ยนชีวิตใครคนหนึ่ง แต่มันสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้จริงๆ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ